คุณดิ้นไม่หลุด คุณก็เลยต้องยอมรับ ถูกต้องไหม ถ้าวันนี้นะครับ คุณอัจฉริยะ คุณหมอธวัชชัย อาจารย์ปานเทพ คุณเอกราช ไม่ได้นะครับ GPS มาตรวจสอบ จะยอมรับไหม ว่าตัวเองเป็นคนขับไป การยอมรับว่าตัวเองขับไป การยอมรับว่าลูกตัวเองนะครับ ขับที่หน้าวัดคคา เพราะจน ด้วยหลักฐานหรือเปล่า ดิ้นไม่หลุดด้วยหลักฐานหรือเปล่า เพราะหลักฐานมันชัดหรือเปล่า คุณดิ้นไม่หลุด คุณก็เลยต้องยอมรับ คุณก็ลองคิดเอาแล้วกันครับ คุณก็ลองคิดเอาแล้วกันครับ แล้วการที่วันนี้เสี่ยจะเอาเรือมา ถูกต้องไหม เสี่ยมีลูกน้องมาด้วย คำถามคือ อ้าว ก็รู้เห็นเป็นใจด้วยกันหมดหรือเปล่าล่ะ เป็นไปได้ไหมล่ะ ถูกป่ะ คำถามคือ เอาหลักง่ายๆครับ ปอกับโรเบิร์ตขับเรือ แล้วก็บอลบอกว่าตัวเองก็ขับ ตอนตี 2 เบียร์ก็ขับ แต่ตรวจ DNA เจอปอคนเดียว อีกสามคนไม่เจอ จะเอาอะไรครับ ถามหน่อยครับ อันนี้คือตรวจนะ ตรวจยังไม่เจอเลย แล้วเรือของเสี่ยได้ตรวจไหม จริงๆ แล้วเอาหลักง่ายๆ ต้องตรวจ GPS เรือของเสี่ยนะครับ ของเสี่ย AI อ่ะ ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้ว ถูกต้องไหม อ่ะ คำถามคือ อย่าว่าแต่ตรวจ DNA เลย GPS ตรวจหรือเปล่า อ่ะ คำถามคือ ถ้ามาคนเดียวมันก็เป็นพิรุธ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นก็เอามากันหลายๆ คน เพื่ออะไร เพื่อจะได้เป็นพยาน เป็นพยานหรือเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด นะ เอามาเป็นพยานหรือเอามาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดครับผม ไม่ตรวจเพราะเขาเป็นพลเมืองดี ก็นั่นไงครับ ก็ถึงได้บอกไง เขาก็รู้อยู่แล้วไง ว่ายังไงเขาก็ไม่มีการตรวจเรือ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นจะลากมาทำไม ก็เอาใส่เรือมาเลย ถูกป่ะ แต่ไปฟังอาจารย์ติน อาจารย์โต้ง เขาบอกว่า 95% ของคนที่พบร่างของผู้เสียชีวิตคนแรก มักจะเป็นผู้ก่อเหตุ ถูกป่ะ พบน้องชมพู่คนแรกคือใคร ตอนนี้ตัดสินไปกี่ปีแล้ว นะ ถูกต้องไหม ลองไปดูครับหลายๆคดี คนที่พบร่างคนเสียชีวิตคนแรก มักจะเป็นผู้ก่อเหตุ คำถามคือ แล้วถ้าเขามีการวางแผนมาตั้งแต่ต้น แน่นอนครับ แน่นอนครับเขาไม่เห็นต้องกลัวเลยครับเขาบรรทุกเอามาได้เลยครับอะไรก็ไม่ได้เลยครับเพราะเขาวางแผนมาตั้งแต่ต้น คุณลองตอบสิครับถ้าเขาไม่ได้วางแผนมาตั้งแต่ต้นที่ฮิปโปบอกว่า นะไปเจอคุณปอยกให้ดูว่าผู้กำกับโทรมาแล้วบอกให้ทุกคนบอกเหมือนกันพูดเหมือนกัน เพื่ออะไร สอง นะ คุณบอลธนกิจเจ้าของอู่ NBC ไปออกรายการหัวสันโหนกระแสวันที่25กุมภาพันธ์2565ห่างจากการเกิดเหตุไม่ถึง12ชั่วโมง ทำไมต้องโกหกทำไมต้องบิดเบือน ช่วยตอบผมหน่อยสิครับ ถูกต้องไหมครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคำถามคือ ถ้าเขามาคนเดียว เขาจะยกร่างของน้องไหวไหมแต่ถ้ามาร่วมกันหลายๆคนช่วยกันยกได้ไหม เห็นป่ะ คำถามคือถ้าเรื่องนี้มันเป็นอุบัติเหตุทำไมต้องมีการบิดเบือนตั้งแต่วันแรก ถูกต้องไหมครับ และถ้าไม่มีการตกเรือจริงตรงจุดนั้นจริงทำไมเพื่อนๆทุกคนไม่อยู่ให้ข้อมูลเพื่อจะตามหาน้องให้เจอหรือจริงๆเขารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีการตกเรือเพราะฉะนั้นพวกมึงก็หากันไปกูก็ไปนอน กูไปแต่งเรื่องต่อ หรือเปล่า เชื่อมโยงกันทุกฝ่าย เอาหลักง่ายๆครับคุณคิดแค่นี้ครับ คุณคิดว่าคำถามคือ มีการปกปิดตั้งแต่ครั้งแรกเลย ถูกต้องหรือเปล่าครับ และคำถามคือ ทำไมบอลธนกิจเจ้าของอู่ NBC ต้องปกปิดด้วยต้องบิดเบือนด้วยต้องให้ข้อมูลไม่จริงด้วยคุณช่วยตอบหน่อยสิครับ ช่วยตอบหน่อยสิครับ เพราะอะไรครับแล้วหลักฐานนี้ผมก็มีไม่ใช่ไม่มีและ DSI ก็ได้ไปแล้วด้วย ว่ามีการบิดเบือน ซึ่งเวลาห่างมาเนี่ยยังไม่ถึง12ชั่วโมงเลยทำไมต้องบิดเบือน นะครับ ก็นี่ไงผมถึงได้บอกว่ามันมีขบวนการหรือเปล่าทำกันเป็นขบวนการหรือเปล่าว่าคนนั้นต้องทำหน้าที่นี้คนนี้ต้องทำหน้าที่นี้คนนี้ต้องทำหน้าที่นี้คนนั้นต้องทำหน้าที่นี้หรือเปล่า คำถามคือถ้าไม่มีขบวนการคำตอบเดียวเลยคุณช่วยตอบหน่อยทำไมคุณบอลธนกิจต้องบิดเบือน ในการให้ข้อมูล สร้างภาพค่ะทำให้เป็นไปตามแผน และการไปขับเรือวน การไปขับเรือวนแบบนั้นน่ะ เพื่อจะสร้างว่าน้องแตงโมตกแล้วขับเรือวน วนวน คนวางแผน เก่งแต่พลาดนะปิดบังซ่อนเร้นข้อเท็จจริงถูกต้องไหมครับ การไปขับเรืออยู่ในแม่น้ำวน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 แล้วไม่ยอมมาให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ทีแรกเนี่ยมันคือการวนเพื่อสร้างหลักฐานหรือเปล่า อันนี้ผมถามนะครับเพราะโดยวิญญูชนทั่วไปหรืออะไรทั่วไปเนี่ยนะครับเมื่อแจ้งกู้ภัยแล้วอะไรแล้วเนี่ยเราต้องมาให้ข้อมูลกับกู้ภัยให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ทุกคนระดมช่วยกันหาอย่างไวที่สุดเร็วที่สุดจริงหรือเปล่า ไม่ใช่วันนี้เฮ้ยแจ้งกู้ภัยแล้วอะไรแล้วกู้ภัยมาแล้วนะครับเจ้าหน้าที่มาแล้วอยู่บนบก กระพริบไฟ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเราหากันก่อนเราหากันก่อนเราหากันก่อน หรือจะบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปเราวนก่อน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  นะ คดีอัปยศบนเรือมีเจ้าหน้าที่ทำบางแจ็คนะครับเป็นฝ่ายไหนนะผมถึงได้บอกไงและถ้าใครเคยติดตามผมนะผมเคยพูดอยู่เสมอตอนนั้น นะตอนนั้นนะครับ มีคนบอกกับผมว่าเอ๊ะกุนซือนะของคนบนเรือน่ะคือคุณอะไรนะทนายตั้ม ผมบอกว่าทนายตั้มไม่ใช่กุนซือของคนบนเรือ เพราะทนายตั้มเป็นแค่ทนาย แต่กุนซือของคนบนเรือจะเชี่ยวชาญเรื่องของการสืบสวนสอบสวนเป็นอย่างดีและรู้ว่าเจ้าหน้าที่จะต้องสืบสวนสอบสวน ไปทางไหน เขาจึงได้วางทั้งหมด นะ แล้วนะผมมามั่นใจเลยก็คือวันที่คุณบอลธนกิจตอบคำถาม ว่า นะนักข่าวถามว่า ไปล้างเรือไอตอนตี 2ที่วัดข้างคาวไปล้างเรือใช่หรือไปล้างเรือหรือเปล่า คุณบอลธนกิจตอบว่าไงจำกันได้ไหมครับ จำได้ไหมครับว่าบอลธนกิจตอบว่าไง จำได้ไหม บอลธนกิจตอบว่า ถ้าไปล้างเรือ มันก็ต้องสะอาดเอี่ยมอ่องสิ จะมีคราบไวน์ได้ไงจะมีแก้วได้ไงจะมีเสื้อได้ยังไง ถูกต้องไหมครับนั่นมันการแสดงให้เห็นนะว่า มันมีการล้างแต่ถ้าล้างแบบเรียมเลยทั้งหมด ล้างแบบเกลี้ยงเลยทั้งหมดทุกคนก็จะสงสัย เพราะฉะนั้นล้าง แล้วให้เห็น ในสิ่งที่อยากจะเห็น เช่นต้องให้เห็นคราบไวน์ต้องให้เห็นแก้วต้องให้เห็นอย่างงู้นอย่างนี้ถูกต้องไหม คือ ล้างแต่ให้เห็นในสิ่งที่ตัวเองเห็น คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำลายหลักฐานแบบเกลี้ยงคลิปมันก็เป็นที่น่าสงสัยเกินไป แต่ทำลายหลักฐาน แบบให้มีตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยแต่ ไอ้หลักฐานนั้น จะต้อง ประมาท ถูกต้องไหม ล้างสะอาดแล้วเอาไวน์มาเทใหม่ ก็นี่ไงผมถึงได้บอกไง คำถามคือ นะ คำถามก็คือว่าถ้าบอลธนกิจนะบริสุทธิ์ใจ เอาเรือไปช่วยค้นหาทำไมต้องบิดเบือนทำไมต้องโกหกตั้งแต่วันแรกนี่คือคำถามถูกต้องไหม ถ้าวันนี้สมมุตินะครับ เป็นเหตุการณ์จริง เป็นเหตุการณ์จริงเลยที่วันนั้นเรือไม่มีเรือมีอยู่ลำแค่นั้นแล้วเรือลำนั้นอ่ะมันลอยอยู่ในน้ำแล้วแล้วต้องการไปเอารับคนเพื่อจะมาช่วยกันเขาค้นหา คุณก็พูดตั้งแต่วันแรกอ๋อนะตอนนั้นนะครับตอนเนี่ยพอเวลาคน พอผมเอามาลงแล้วแล้วประมาณเที่ยงคืนออกมากับตีหนึ่งนะเขาเอาเรือเข้าไปอู่พอเข้าไปอู่ปุ๊บผมก็ไปเห็นปุ๊บนะครับแล้วพอดีนะครับมีคนที่จะมาช่วยกันค้นหาผมก็ไปตามคนมาช่วยกันค้นหาพอดีเขาไม่มีเรือผมก็เลยเอาขับเรือลำนี้ไปรับเขามาหลังจากนั้นนะครับผมก็เอาเรือลำนี้ให้ลูกผมไปขับช่วยวนหานะตรงวัดข้างคาวตรงนู้นตรงนี้ก็พูดออกมาดิ ทำไมต้องโกหก คำถามคือทำไมต้องโกหก แล้วโกหกเป็นฉากๆเลยนะครับไม่ได้โกหกธรรมดานะครับ
คล้ายๆลำอย่างนี้ไหม
ไม่ฮะลำนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
นี่อีกรุ่นหนึ่งแล้ว
อันนั้นคือที่อู่ครับ
ทีนี้มีโอกาสไหมครับถ้าเกิดว่าแตงโมไปด้านหลังแล้วบังเอิญว่าตกลงไปข้างหลังแล้วโอกาสที่ใบพัดจะไปโดนน้องมันมีโอกาส
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับแต่ว่า น้องยากนิดนึงเพราะเรือเคลื่อนที่อยู่
ถ้าเป็นแบบนั้น DNA จะเยอะมาก ก็จะต้องกลัวอะไรนะครับ ก็พอถอก็คนของเราครับ เอาหลักง่ายๆคำถามคือ DNA ปอกับโรเบิร์ตขับเรือ แต่เจอ DNA ของปอคนเดียว บนเรือมีทั้งหมด 6 คน มีปอ มีโรเบิร์ต มีจ๊อบ มีแซน มีกระติก มีน้องแตงโม DNA ของกระติกไม่มีบนเรือ DNA ของน้องแตงโมไม่มีบนเรือ DNA ของโรเบิร์ตไม่มีบนเรือ คุณช่วยตอบผมทีว่าเพราะอะไร
เรือไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว พอตกปุ๊บเรือเขาจะหนีออกไป
อืม
นะฮะโอกาสโดนก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีฮะแต่ก็โอกาสยากแต่ด้วยแรงกระแทกอ่ะก็เหมือนเราตกเจ็ตสกีอะพี่ก็กลิ้งกรุ๊บกระเด็นกระดอนก็เจ็บก็จุกพอสมควรแล้วเนี่ยน้องผู้หญิง
ครับ เรือลำที่แตงโมนั่งนี่นั่งได้กี่คนฮะ
นั่งได้ประมาณ10ท่านครับ
ลำนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมนี่ละนี่คือเพื่อนของคุณแตงโมนะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เรือลำนี้นะฮะ
ใช่ครับ
นั่งได้มากี่คน
ประมาณ10ท่าน10 คน
10 คนนะครับ
ครับ
เนี่ยนะฮะทีนี้เนี่ย ผมขออนุญาตถามแบบนี้เห็นบอกว่า หลังจากที่คนขับเรือลำนี้หลังจากที่แตงโมตกไปแล้วไปวนหาแล้วไม่เจอเรือลำนี้เนี่ยเขาขับรถโทษนะเขาขับเรือลำนี้กลับไปหาทางคุณ
อ๋อไม่ฮะ
นะฮะ
คือเขาวนช่วยหาวนช่วยอยู่อย่างนั้นนะฮะวนตั้งแต่สะพานพระราม7พระราม5มาถึงสะพานเจษฎาคือเขาก็จะวนหาเพื่อนเขาตลอดวนจนญาติของคุณแตงโมเนี่ยไปที่อู่ก็เหมือนมีการโทรพูดคุยกันเขาถึงได้กลับเข้าไปฝั่ง
ก็คือกลับเข้าฝั่งแล้วก็เอาเรือกลับไปจอดที่อู่ยัง
จะประมาณสัก ประมาณตีเกือบตี 3ฮะที่เรือเข้าไปจอดที่อู่
แล้วได้เจอคนเรือไหม
เขา ตอนที่เขาเข้าไปเนี่ยคือที่อู่มีพ่อบ้านอยู่แค่คนเดียวเพราะทีมผมก็อยู่ในน้ำกันหมดแล้วตอนนั้น
อืมอืม
ครับก็พ่อบ้านเขาบอกว่าก็คือมีญาติเขามาเยอะ20-30ท่านนะฮะที่ไปที่นั่นนะเขาก็เหมือนขึ้นมาพูดคุยกัน
ครับ
แล้วก็ต่างคนก็อาจจะแต่งแยกย้ายอันนี้ไปแจ้งความนะอันนี้ไปตรงโน้นนะตรงนี้นะอันนี้ก็จะพอผมกลับไปถึงที่อู่ประมาณตีเกือบตี 5เนี่ยก็คือไม่มีใครอยู่แล้ว
ครับ อืม
ครับ
แล้วทางฝั่งของบอลเองได้คุยกับคนเรือบ้างไหม
ยังติดต่อไม่ได้ครับยังติดต่อไม่ได้คุยกันตอนเกิดเหตุตอนที่ค้นหาอยู่ด้วยกัน
เขาว่ายังไงตอนนั้น
ได้คุย ก็เล่าให้ฟัง
นี่คืออะไรครับ นี่คือเหตุการณ์ที่คุณบอลธนกิจเจ้าของอู่ NBC เล่าเอาไว้ในรายการโหนกระแสฟังวันเวลาดีๆนะครับ 25 กุมภาพันธ์ 2565 เราก็รู้อยู่ว่ารายการโหนกระแส ออกอากาศเวลา เที่ยงกับ 30 นาที เที่ยงกับ 30 นาที เวลาที่แจ้งว่าน้องนะมีการตกเรือและมีการค้นหากันนะตอนประมาณ4 ทุ่มฝ่าประมาณอาตีไป4 ทุ่มเริ่มถึงหาเที่ยงคืนเท่ากับเพิ่งจะผ่านมา12 ชั่วโมง ตอนคนที่ชื่อเบียร์ไปขับวนอยู่ตรงวัดค้างคาว ทำไมไม่พูด ถ้าบริสุทธิ์ใจ ถ้าประมาท ถ้าอุบัติเหตุ โกหกเพื่ออะไร โกหกเพื่ออะไร โกหกเพื่อจุดประสงค์อะไร ถูกต้องหรือเปล่าครับ ถูกต้องหรือเปล่า กล้องเสีย DNA หาย เพราะถ้าคำถามคือ ถ้าคุณไม่ได้คิดอะไร ถูกป่ะคุณอยากจะช่วยค้นหาอะไรอะไรคุณไม่จำเป็นต้องปกปิดเลย ก็คุณก็เล่าไปเลยปึ๊บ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  เพราะคุณบอกเองด้วยนะมีนักข่าวถามด้วยว่าเฮ้ยตอนที่คุณเอาเรือลำนี้ขับออกไปนะครับขับออกไปเนี่ยคุณไม่กลัวเหรอครับว่า DNA จะไปติดอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไงอ๋อเป็นเรื่องปกติเพราะเรือลำนี้เขาขับอยู่แล้ว อ่ะคุณยังไม่กลัวเรื่อง DNA จะติดลงติดเรือแล้วทำไมคุณไม่กล้าบอกล่ะครับคุณไม่เล่าความจริงล่ะครับ ผมถึงได้บอกไงว่าคลิปเนี้ยนะประเด็นนี้ก็คือว่า มันคือวันที่25 กุมภาพันธ์ 2565ไงห่างจากเวลาเกิดเหตุไม่ถึง12 ชั่วโมง ทำไมต้องโกหก ขอเช็คโทรศัพท์ด้วยดีถูกต้องไหมฮะ ทำไมถึงต้องโกหกและผมบอกเลยครับว่าถ้าวันนี้นะคุณอัจฉริยะคุณหมอธวัชชัยอาจารย์ปานเทพคุณเอกราชไม่ได้นะ GPS มาตรวจสอบ จะยอมรับไหมว่าตัวเองเป็นคนขับไป การยอมรับว่าตัวเองขับไปการยอมรับว่าลูกตัวเองนะครับ ขับที่หน้าวัดข้างคาว เพราะจน ด้วยหลักฐานหรือเปล่า ดิ้นไม่หลุดด้วยหลักฐานหรือเปล่า เพราะหลักฐานมันชัดหรือเปล่า คุณดิ้นไม่หลุด คุณก็เลยต้องยอมรับ คุณดิ้นไม่หลุด คุณก็เลยต้องยอมรับ ถูกต้องไหม เพราะคุณคงคิดว่า ไม่มีใครที่จะเอา อะไร GPS ไปได้ นอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียวนะครับถึงจะเอาไปได้ และผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า GPS นะครับของที่คุณอัจฉริยะได้มาหรือคุณเอกราชได้มาจากนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ21 นายฟ้องคุณอัจฉริยะ แล้วใช้อำนาจศาลในการขอ GPS มาเพื่อสู้คดี ถูกต้องไหมครับ ตอนนั้นนะครับ และ GPS นี้ได้มาก่อนนั้นอีกนะได้มาก่อนนั้นอีก แต่คุณหมอธวัชชัยเอามาออก พวกคนเหล่านี้ก็บอก GPS ปลอมทนวยก็บอกว่า GPS ปลอม สร้างขึ้นมาเอง โปรแกรมเขียนขึ้นมาเองอะไรขึ้นมาเอง ถูกต้องไหม จนนะ ศาลอาญาตัดสินเนี่ยเขาถึงได้ยอมรับกันว่าเออ GPS แล้วถึงได้จำนวนด้วยหลักฐานหรือเปล่า เอาหลักง่ายๆแค่นี้คำถามคือ คุณเป็นลูกค้า เป็นแค่ลูกค้ากันนะ เป็นแค่ลูกค้า ทำไมไม่พูดความจริง ทำไมต้องบิดเบือนทำไมต้องปกปิดทำไมต้องโกหก อันนี้คือคำพูดของเขานะ เดี๋ยวผมให้ดูคำพูดล่าสุดของเขา คำพูดล่าสุดของเขา นะหลังจากผ่านไป3 ปี
ก็นี่ไงซวยเลย ขอโทษครับ ลืมฝากขอโทษพี่เปิ้ลด้วยครับ ลืมครับ อุตส่าห์ไม่พูดถึงมา3 ปี
เรือแตงโมเหรอ มารับพี่เปิ้ลเหรอ
ไม่ใช่ไปรับทีม
ไปรับทีม ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาขับเรือลำนั้นน่ะไปรับทีมเจ็ตสกีหรืออะไรยังไง
อาจารย์เขาไม่มาจับนะสีหน้าผมมั่งเหรออาจารย์ตีนเลยอาจารย์ตีนผมพูดจริง ไม่มาดูสีหน้าผมเลยผมพูดจริง เบิร์ดบอกเบิร์ดซวยเลยอุตส่าห์เงียบไป3 ปีแล้ว พูดถึงจนได้ซวยไหม คือเลอะเทอะผมว่าลามไปเลอะเทอะ
พี่บอลขอย้อนไปวันนั้นนิดนึงพี่มีประเด็น
ครับ
เขาบอกว่าลามไปเลอะเทอะ แหมมึงมาจับโกหกกูได้นี่ มึงมาจับพิรุธกูได้นี่เลยเลอะเทอะเลย โอ้ยกูอุตส่าห์ปกปิดมา3 ปีมึงก็มาจับโกหกกูได้มึงก็เอาหลักฐานมาแฉกูซะ นะจนกูต้องจะไปนอนอยู่ที่DSI แล้วเนี่ย